ห้วยกุบกับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงสงสัยและอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่บนดอยแถบอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ที่เปิดให้ท่องเที่ยวมานานหลายปีแล้วแต่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่และนี่ก็คือจุดหมายในทริปนี้ของผม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมผมมีคนรับส่งบ้านพี่นาวโฮมสเตย์ครับลูกค้าถึงไหนแล้วครับผม
ตอนนี้ผม น่าจะอยู่แถวประมาณแม่ริมครับ
ถ้างั้นรอบลูกค้าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่บ้านไปรับแล้วพอดีรถยนต์ผมกำลังจะขึ้นแล้วผม
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมนั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับพี่ก็ได้ครับผมต้องไปเจอที่ไหนนะครับพี่
ลานจอดรถช้างยิ้มครับผมลองพิมพ์คำว่าลานจอดรถช้างยิ้มมันจะเจอครับผม
โอเคครับน่าจะถึงประมาณ 4:30 นะครับ 4 โมง
โอเคครับผมครับเดี๋ยวจะมีมอเตอร์ไซค์เว้นไปรับนะลูกค้าจะได้แบบว่าชอบ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ
ในช่วงบ่ายโมงกว่าๆผมเดินทางจากแม่กำปองมุ่งหน้าไปยังห้วยกุบกั๊บเป้าหมายสุดท้ายของทริปเชียงใหม่ของผม ห้วยกุบกั๊บตั้งอยู่ที่ตำบลกื้ดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ50 กิโลเมตร
เข้ามาในซอยปางแม่ตะมานแล้ว อีก13 โลถึง ช้างเยิ้มจุดนัดพบ ฮัลโหลครับผมมาถึงลานจอดรถช้างยิ้มแล้วครับ
อ๋อครับผมมา15 นาทีนะครับลูกค้าเอากระเป๋ามาเยอะไหมหรือว่ามีกี่ใบของกระเป๋า
มีใบเดียวครับใบใหญ่
โอเคงั้นก็ขึ้นมาได้ครับผม
แล้วรถจอดตรงไหนครับรถ
ลานจอดรถช้างยิ้มช้างยิ้มครับผม
ผมนัดกับพี่เสือพี่ที่จะมารับผมขึ้นไปบนห้วยกุบกั๊บเพราะถนนทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยเป็นดินแดงที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อมากมายทำให้ยากต่อการขับขึ้นไปในส่วนของผู้ที่ขับรถยนต์มานะครับจะต้องจอดรถไว้บริเวณลานช้างยิ้มแล้วเหมารถโฟร์วีลของชาวบ้านขึ้นไป
ถ้าฝนตกนี่ยิ่งกว่านี้อะพี่
ครับ
ทางตอนแรกๆเนี่ยก็ดีอยู่นะเป็นพื้นคอนกรีตแต่พอผ่านไปสักพักเนี่ย เปลี่ยนโหมดเป็นเส้นทางเอนดูโรซะงั้นผมนี่ซ้อนไปเสียวไปเลย ไอ้ที่เสียวเนี่ยเสียวร่วงมากๆเพราะพี่เขาเนี่ยขับได้ซิ่งและมันมากๆ แต่ก็โชคดีเหมือนกันนะที่ได้ซ้อนมอไซค์เนี่ยก็ได้ประสบการณ์ไปอีกแบบหนึ่งเพราะปกติเนี่ยจะเป็นรถกระบะโฟร์วีลมารับเราขึ้นไป เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 17 นาทีก็มาถึงด้านบนบ้านห้วยกุบกับ บ้านห้วยกุบกับที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวเขาชนเผ่าลาหูหรือมูเซอแดงที่อยู่อาศัยกันประมาณ 40-50 หลังคาเรือน ที่เนี่ยตั้งอยู่บนยอดดอยสูงที่มาพร้อมกับวิวภูเขาที่สวยงามมากๆ
สวัสดีครับ
ตามสบายเลยครับเที่ยวทั่วเลย ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเสือนะครับ
เอาไม่ใช่คน
พาไปพาที่ลานกางเต็นท์
อ๋อ ครับ อันนี้ชื่อเสือครับดูใคร
ใช่ครับพี่เสือ
อ๋อแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อหมูครับเป็นน้องชายของพี่เสือ
อ๋อเหรอผมก็นึกว่าพี่เสือไปรับผมเมื่อกี้ผมก็นึกว่าพี่เสือ
พี่เสือเป็นน้องของพี่นาง ซึ่งพี่นางเนี่ยเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ที่ผมพัก
หลังนี้เดือดๆใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับ
โอ้หนักมากกระเป๋า
ใช่ครับหนัก
อะไรมาบ้างครับ
ผมดีผมไปหลายที่ครับ
ที่มาของชื่อห้วยกุบกับมาจากสมัยก่อน หมู่บ้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ลำธารท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเส้นทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันลำบากรถเข้าไปไม่ถึง เลยต้องเดินทางด้วยการขี่ม้าเข้าไป และไอเสียงฝีเท้าของม้าที่มันดังกุบกับกุบกับ ก็กลายมาเป็นชื่อเรียกของหมู่บ้านนี้ไปโดยปริยาย ในคืนนี้ผมพักที่ลานกางเต็นท์บ้านพี่นางโฮมสเตย์จะว่าไปแล้วนี่ก็คงเป็นค่ำคืนที่เหงาและเปล่าเปลี่ยวหัวใจแน่ๆเลย เพราะทั้งลานกางเต็นท์เนี่ยมีแค่ผมพักคนเดียวเนี่ยแหละ
นี่คือห้องน้ำที่จุดกางเต็นท์ของบ้านพี่นางโฮมสเตย์นะฮะ ห้องน้ำหลักสิบ แต่วิวห้องน้ำ หลักล้านนะครับเพราะว่า นี่เป็นวิวที่สามารถ มองเห็นวิวภูเขา
เก็บของได้สักพัก อาหารเย็นก็มาเสิร์ฟถึงที่ จะรออะไรล่ะ ก็ต้องรีบกินให้เสร็จก่อนที่ฟ้าจะมืดลง แถมไฟฉายก็ไม่มีติดตัวซะด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
พี่คือพี่นางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่นา
อ๋อ โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นร้านหนึ่งเดียวในตลาดใน
อ่ะมีสองร้านสามร้านค่ะ
แต่ว่าพี่นางอยู่ร้านนี้
ใช่ค่ะ
และในเวลาเที่ยงคืนก็เจอกับเรื่องที่ไม่คาดฝัน เพราะฟ้ามืดครึ้มมีทีท่าว่าฝนจะตก โอ้ย น้ำเข้า นี่มีการน้ำข้างบน ของจะพังไหมเนี่ย พี่เสือครับ เต็นท์ผมมันจะน้ำเข้าครับ ข้างบนไม่มีมุ้งกันเลยครับ มีอะไรกันไหมครับ ข้างบนครับ ข้างบนมันเป็นไม่มีกันน้ำเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวผมเอาที่การปลดแล้ว
เลยครับเลยครับ น้ำมันเข้าข้างบนครับหลังคา
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเอาไฟมาให้นะครับ
ครับขอไฟฉายหน่อยครับ ขอไฟฉายหน่อย
โอ้
ครับ เดี๋ยวผมเก็บของก่อน เดี๋ยวมันเปียก
อันนี้จะเป็นผ้าเต็นท์นะครับคุณมาละ
ครับ
ลูกค้าสามารถเปิดขึ้นได้มันจะกันฝนครับผม
อ๋อครับ
โทษทีนะครับ
ครับครับ
ครับผม
ตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆแล้ว แต่เราก็ไว้ใจไม่ได้ เก็บของให้เสร็จดีกว่าแล้วนอน ถ้านอนไม่ได้ก็ต้อง ย้ายเข้าไปในที่พัก สภาพเต็นท์เมื่อคืนนะครับ ยับมาก ข้างนี้เปียก ตรงกลางไม่เปียก ด้านข้างเปียก แต่เราก็ ผ่านมาได้ด้วยดี เกือบไม่รอด
ในรุ่งเช้า พี่เสือก็เอาเครื่องดื่มรองท้องมาเสิร์ฟ พร้อมเก็บสภาพเต็นท์ที่โดนฝนกระหน่ำมาเมื่อคืน เหตุเพราะพี่เขาอ่ะก็ลืมกางไฟชีทให้ ส่วนไอ้เราอ่ะก็ลืมสังเกต โหทุกคนหมอกไหลเยอะมากๆเลย นี่สินะ หมอกหลังฝนตกมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มากินข้าว
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
นั่งกินด้วยกันไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
จังโซแถวตาปูเดี๋ยว จ้าเลยค่ะฮะอันนั้นนอปาตาโตมา
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ผัดถั่ว
กะเพราครับผัดถั่วไม่ใช่
กะเพรามังกร
กะเพรา
กะเพรา ผัดถั่วครับ
ผัดถั่ว
ครับ
เพราะว่าไม่มีกะเพรา
ครับ
อันเนี้ยครับ
อันนี้แกงหมูครับ อันนี้ น้ำพริกหนุ่ม
และก่อนที่ช่วงสายๆผมจะเดินทางไปยังดอยผาสามเหลี่ยมก็พอมีเวลานิดหน่อยที่จะได้พูดคุยกับพี่นางเจ้าของโฮมสเตย์ที่ผมพัก
แล้วก่อนที่จะมาเปิดท่องเที่ยวอะไรเนี่ยสมัยก่อนนานๆมาแล้วเนี่ยคนที่นี่เขาประกอบอาชีพทำอะไรกันครับเนี่ย
ปลูกข้าวแล้วก็ ปลูกลิ้นจี่กาแฟนะคะแล้วก็ปลูกข้าวโพดซับเอาไปขายค่ะ
แล้วทำไมอยู่ๆช่วงนี้คนไทยถึงมาเที่ยวกันครับเพิ่งเปิดมาให้ท่องเที่ยวหรือว่าที่เนี่ยเปิดมานานยังครับเนี่ย
นานแล้วค่ะ
ประมาณ
ประมาณ20 กว่าปี
20 กว่าปี ส่วนใหญ่ไอ้ช่วง20 กว่าปีเนี่ย เป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติครับ
คนต่างชาติค่ะ
คนต่างชาตินี่เขามากันยังไงครับเนี่ย
เขามากันติดต่อที่บริษัทค่ะมากับปิกุมากับไกด์ค่ะเดินขึ้นมาค่ะมาปิชุใหญ่ประมาณ15 คน20 คนนะคะ
แล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้ฝรั่งกลุ่มแรกมาครับไอ้ที่จุดเริ่มต้นเลยพอทราบไหมครับ
เมื่อก่อนเนี่ยค่ะแรกๆก็ประมาณคนไม่เยอะก็ประมาณ2 คน3 คนมาเที่ยวแล้วก็ ตลาดหลักก็เขาพามาเยอะค่ะ
อ๋ออารมณ์แบบว่าเหมือน แรกๆเลยฝรั่งเข้ามาเที่ยวแล้วเขาบอกต่ออะไรกันอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่ง <laughs> ผมก็งงว่าคนไทย
คนไทยเพิ่งรู้
เพิ่งรู้นะครับถ้าอยากจะมาเที่ยวที่เนี่ย ควรมาช่วงเดือนไหนดีครับ
หน้าฝนก็ประมาณสนุกอยู่ค่ะแล้วก็มันหดตามมันยากเนาะ
ครับ
แล้วก็หน้าหนาวดีกว่าค่ะหน้าหนาวก็ประมาณไปไหนมาไหนสะดวกแล้วก็มีทะเลหมอกเป็นข้างหน้าเลยค่ะ
อืม แล้วหน้าร้อนนะครับ
หน้าร้อนก็เป็นหมอกครัวนะคะ
แต่ว่าคนก็จะมาเที่ยวกันช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือไม่ก็หน้าหนาวเลย
ใช่ค่ะ
หลังจากพูดคุยกับพี่นางเสร็จผมก็เตรียมตัวเพื่อเดินทางไปยังดอยผาสามเหลี่ยมพร้อมกับสมาชิกอีก5คน